มาแล้วครับ สวัสดีครับ พี่น้อง นี่ผมพามาดูอวนเข็นนะครับ อันนี้อวนเข็นนะครับ อันนี้ ปลา3.8นะครับ เอ็นเบอร์25นะครับ คือ75ตานะครับ75ตา3.8เกือบ3เมตรครับประมาณสัก3เมตรกว่าแต่ถ้าเรา3เมตรก็ยังไม่ได้แค่นี้ครับ แต่ว่านี่นะครับทุ่นนะครับ อันนี้เรามัดอย่างดีนะครับ มัดแน่นหนาทุกจุดนะครับชาวเลมัดให้นะครับ อันนี้ เป็นเชือก3.8นะไม่ใช่เชือก3 มิลครึ่งนะครับ เชือก3 มิลครึ่งแต่บางร้านนะครับเขาก็ใช้กันแค่3 มิลนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนแต่ร้านผมนะครับ ที่ใช้เชือกใหญ่ก็เพราะไม่ใช่มันขาดยากหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าเวลาเราจับอ่ะมันจะถนัดมือนะครับเพราะผมก็ หาอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็ใช้เองนะครับ ใช้เองทำเองด้วยนะครับ เลยนี่ อันนี้เป็นเนื้ออวนตาเรือใบนะครับ เนื้ออวนตาเรือใบแท้ๆนะครับเนื้อ อวนนะครับ บางทีนะครับเขาไม่ได้ใช้ตาเรือใบเพื่อการลดต้นทุนแต่ร้านผมนี้ใช้เนื้ออวนตาเรือใบแท้นะครับ เพราะผมรู้ครับต้องใช้เป็นของคุณภาพนะครับ อันนี้2หมอนนะครับ ผมขายอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับแต่ถ้า1หมอนนะครับ1หมอน 3,000 บาทแต่นี้2หมอน 6,000 บาทนะครับ อวนตาเรือใบราคานี้ถูกมากนะครับ นี่มัดแล้วก็เชือกที่ว่าไว้ที่หูนะครับ ก็ยาวนะครับ ไม่ได้กักนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะได้สั้นหรือว่าจะไปต่อเองก็ได้นะครับ เชือกหูไม่ใช่ประเด็นนะครับ เชือกหูเราต่อเราตัดอะไรได้หมดนะครับ นี่นะครับ เวลามัดนะครับนี่ สำคัญนะครับสำคัญนะมันอยู่ที่การมัดด้วยนะครับ ถ้าเรามัด แล้วมันไม่แน่นนะครับ เวลาเราชักเวลาเราดึงนะครับ มันจะรูดยิ่งอวนลอยนะครับ เวลาเราจับเวลาเราเก็บนะครับ เชือกมันจะรูดออกจากกันนะครับ นี่ แต่ถ้าของลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ว่าไปซื้อจากร้านอื่นหรืออะไรที่มันรูดแล้วนะครับ ที่จริงเราก็ซ่อมได้นะครับ เรามัดแก้ได้นะครับ ถ้าคนเห็นอวนนะครับ คนเห็นอวนมีอวนนะครับต้องหัดซ่อมอวนหัดมัดอวนเอาไว้นะครับ หัดชุนหัดอะไรนะครับ เนื้อที่มันขาดเนื้อที่มันหายนะครับ ถ้าขาดนะครับถ้าแค่ขาดนะครับ เราเย็บขาดมันได้นะครับ แต่ถ้าเนื้อหายเราต้องเอาเนื้อมาปะนะครับ หรือไม่ก็ชุนใหม่นะครับ ถักใหม่ก็ได้นะครับถักคล้ายๆถักแผลนะครับ ใน YouTube ก็มีครับลองไป search หากันดู นี่ครับ ตะกั่วนี่ทุกอย่างนี่ครับผมใช้ของใหม่หมดเลยนะครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับที่ร้านอวนเข็นนะครับ 082-3988841 ครับ ติดต่อมาได้นะครับ อันนี้แห่หัวนี้ที่ทำเสร็จใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมจะส่งไปที่ชุมพรนะครับ ของดีแน่นอนครับร้านผม นี่ผมขาย เกือบพันหัวนะครับ นี่400-500 หัวได้ละ ไม่ได้นับ เดือนหนึ่งถ้าทำได้ก็ พอ มากันอยู่3 คนนะครับ เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ30 หัวนะครับเพราะว่า3 วัน 4 วันเสร็จนะครับต่อ1หัวนะครับไม่ได้ทำเร็วนะครับแล้วของผมนะครับข้อดีคือว่าเรามาดนะครับเรามาดแบบนับตานะครับมาดแบบนับตานะครับนี่ ไม่ได้ ผิดพลาดนะครับบางร้านนะครับทำเร็วก็ทำผิดพลาด แล้วที่ลูกค้าไม่ไปสั่งนะครับเพราะว่าเวลาซื้อมาแล้วใช่ไหมครับพวกไอ้ที่ว่าเขาผิดพลาดแล้วเขาทำเร็วอย่างเงี้ยมัน มัดไม่ค่อยแน่นหนาแล้วมันจะรูดนะแล้วมันก็ไม่ค่อยเท่ากันด้วยแต่ที่ของผมนะครับเท่ากันเพราะว่าเรานับตานะครับ เท่ากันทุกหัวเหมือนถ่ายเอกสารนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ082-3988841สวัสดีครับร้านอวนเข็นท่าชนะ